ญาดา หญิงสาวซึ่งมีความรักในวิชาแพทย์ เธอได้มีโอกาสเข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยแพทย์ชื่อดังในต่างประเทศ หลังจากการเยี่ยมชม เธอมองไปที่มหาวิทยาลัยแพทย์ด้วยความมุ่งมั่นว่าจะต้องเข้าเรียนให้ได้ สืบเนื่องจากความมุ่งมั่นอันแรงกล้าของเธอ เธอสามารถผ่านการคัดเลือกเข้าเรียนได้สำเร็จ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นชีวิตการเรียนแพทย์ของญาดาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย เธอต้องทำการอ่านหนังสืออย่างหนัก เธออ่านทั้งในห้องสมุด ทั้งในห้องพัก และรวมถึงในห้องนอน เธอทำงานที่หอผู้ป่วยอย่างต่อเนื่อง และทำการสอบที่มีเข้า หาอย่างไม่หยุดหย่อน ทั้งการสอบข้อเขียนและการสอบปากเปล่า แม้ชีวิตการเรียนของเธอจะมีความเคร่งเครียดสูง อย่างไรก็ตามมอเธอสามารถบริหารความเครียดได้อย่างเหมาะสมและนอนหลับได้ดี และในที่สุด เธอสามารถเรียนจบ และได้ปริญญาทางการแพทย์สมดังที่เธอตั้งใจ ปัจจุบันเธอทำงานเป็นแพทย์ในโรงพยาบาลซึ่งอยู่ในภูมิลำเนาของเธอ และยินดีช่วยเหลือรุ่นน้องๆ ซึ่งมีความประสงค์ที่จะเดินทางในเส้นทางเดียวกับเธอให้ประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจเช่นเดียวกัน